สวัสดีครับ ชื่อนายเจษฎา โขมพัตรครับ รหัสนักศึกษา 67200337 ครับ อยู่คณะวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะครับ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครับ วันนี้จะมาทำตัวของ SolidWorks นะครับ ของ 3D Extrude ของตัวโมเดลที่ 8 นะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราเปิด New File ขึ้นมาเลยครับ เราจะเลือกของ Sketch นะครับคำสั่งลายนะครับของตัว Top Plane นะครับ ลากมาจากจุด Origin แนวนอนอย่างนี้กดคลิก A นะครับให้มันเป็นชิ้นปะอย่างนี้นะครับ 2 เส้นนะครับ ขึ้นมาสูงนิดนึงครับ กด A แป้นคีย์บอร์ดอีกรอบครับ ให้เป็นขึ้นปะสองเส้นอย่างนี้นะครับ สูงมานิดนึงครับ ก็นี่ครับจะได้ส่วนของรูปนี้ขึ้นมานะครับ ใช้ Dimension Smart นะครับในการวัดวงนะครับ ตรงนี้ 60 นะครับ ความยาวจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ครับ ก็ 60 เหมือนกันครับ15นะครับ คลิก Control ค้างแล้วได้เส้นนี้มาเท่ากันนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะ ไปที่ Extrude เลยครับ ไปที่ Feature นะครับ มีความหนา 60 นะครับ ก็จะได้แค่มุมนี้เข้ามานะครับ ใช้ฮุกศาสตร์นะครับ M6 นะครับ normal ครับ position นะครับ คลิกพื้นผิวอย่างนี้นะครับ ให้คลิกกดตรงกลางนี้นะครับ ข้างล่างนี้ครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ โอเค ก็จะในส่วนของนี้นะครับ ในส่วนของวงกลมครับ คลิกพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็สเก็ตครับ ก็ใช้คำสั่งไลน์ครับ คลิกขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เป็นเส้นเหลืองอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้40นะครับ อันนี้30ครับ ก็ให้เส้นนี้กับเส้นนี้มัน vertical กันนะครับ โอเคประมาณนี้เลย ก็ให้ตรงนี้กับตรงนี้มันตรงกันนะครับ vertical อย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หกเหลี่ยมตัวนี้เป็นห้าเหลี่ยมนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกที่เพนครับ จากสุดนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ กด ESC ออกจากแป้นพิมพ์นะครับ ให้เป็น position ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กด A นะครับ ให้มันโค้งนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็จะกดเช็คนี้กดนี้ด้วยนะครับ ให้เรากดคลิกนี้ให้เราขึ้นสีส้มนะครับ คลิกนี้กับ ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น vertical กันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับ จากจุดนี้ถึงตรงนี้นะครับ <coughs> มี20นะครับ ใช้ Circle นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเลยครับ แล้วได้รูปทรงของตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองไป Motion ดูครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคเราก็เซฟไปนะครับ โอเค <coughs> นะฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค เราจะลาก3ตัวนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ back นะครับ ก็ตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับ เราจะให้มันเป็นเส้นประนะครับ ทุกตัวเลย แล้วก็ปรับสเกลหน่อยนะครับ มาที่ Drawing ครับ Archive View นะครับ เอาแบบนี้นะครับ ไป sketch line ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะครอบในส่วนที่เราจะเอานะครับ แล้วก็ไปที่ drawing ครับ แล้วก็ขอบ เราเลือกเส้นทั้ง4เส้นก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ให้เป็นกระดาษใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ลากเส้นก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคเราจะใช้ Dimension Smart นะครับ ในการวัดความกว้าง นี้ 20 นะครับ โอเคครับ ประมาณตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนชื่อเป็นหนึ่ง ตัวที่ 8 นะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้ครับ